องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าไข้เลือดออกเดงกีเป็นโรคที่มียุงเป็นพาหะที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก และที่ไต้หวัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเมืองเกาสงได้ร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีในท้องถิ่น GeoSat เพื่อ
Ensuring safety for flying missions.
พัฒนาหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ เพื่อใช้ล่ายุงที่เป็นสาเหตุของไข้เลือดออกในคูระบายน้ำฝนแคบๆ ที่อยู่ใต้ดินค่ะ
We can use the machine to find the hiding breeding source.
เว่ยเหลียงหลิว นักวิทยาศาสตร์จากศูนย์วิจัยควบคุมโรคที่มียุงเป็นพาหะแห่งไต้หวันกล่าวว่า หุ่นยนต์ตัวเล็กๆ นี้มีความสามารถในการค้นหาแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงที่ซ่อนอยู่ได้ โดยมันจะมองหาลูกน้ำซึ่งเป็นตัวอ่อนของยุงที่เลื้อยดุกดิกไปมาค่ะ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเกาสงพยายามขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ให้หมั่นกำจัดน้ำในกระถางต้นไม้และยางรถ รวมทั้งที่ต่างๆ ที่อาจเป็นจุดแพร่พันธุ์ของยุงได้นะคะ สมัยก่อนเจ้าหน้าที่ไม่เคยต้องกังวลในเรื่องที่ยุงลายจะมาผสมพันธุ์ตามคูน้ำที่มีการปล่อยสิ่งปฏิกูลจากครัวเรือนลงไป เพราะยุงลายไม่ชอบวางไข่ในน้ำที่สกปรกแบบนั้นค่ะ
过去这种4米巷道这个水沟的水量很高，
เฉาตงเฉินผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพเขตฉีจินกล่าวว่าก่อนหน้านี้น้ำตามคูน้ำเหล่านี้เคยสกปรกกว่านี้
而且又脏又臭。那从那一年开始，这个污水下水道完成之后，变成这里的水沟变少了，
แต่นับตั้งแต่มีการนำท่อระบายน้ำทิ้งระบบใหม่มาใช้น้ำก็สะอาดขึ้นและปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้น
而且变干净了。小的水沟要排到大的水沟，它有落差。
เพราะยุงลายที่เป็นพาหะของไข้เลือดออกเดงกีชอบวางไข่ในน้ำที่สะอาดกว่าค่ะ
埃及斑蚊它喜欢在干净不流动的积水。
เฉาตงเฉินกล่าวต่อไปว่า ยุงก็เหมือนกับมนุษย์ที่เป็นแม่ที่ต้องการให้ลูกของตนเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ
那埃及斑蚊就跟人类的妈妈一样伟大，它会让小孩子生长在那个安全的地方，不流动的水，它不会被带走。
ขณะเดียวกันทีมวิจัยพาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ถนนสายหนึ่งในเมืองเกาสง และพบว่ากับดักจับยุงแสดงให้เห็นว่าถนนสายนี้มีประชากรยุงลายจำนวนมาก โดยมีการพบด้วยว่ามีน้ำขังอยู่ที่ใต้ท่อระบายน้ำฝนใต้ดินที่อยู่ ใกล้ๆและในน้ำก็มีลูกน้ำอยู่ตามคาดนะคะ
We can now
ในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนี้ ทีมงานทำการปล่อยหุ่นยนต์ลงไปในคูน้ำ และเมื่อหุ่นตรวจพบแอ่งน้ำ เจ้าหน้าที่ก็จะทำเครื่องหมายตรงจุดนั้น ในฐานข้อมูลคูน้ำเพื่อให้กรมอนามัยทราบว่า จะต้องฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าลูกน้ำยุงลาย และพ่นไอน้ำเพื่อฆ่าไข่ยุงตรงบริเวณไหนค่ะ
New technology application will change the strategy of prevention.
เฉินฉีไม้นายกเทศมนตรีเมืองเกาสงกล่าวว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเมืองได้ทำงานร่วมกับ GeoSat ในการพัฒนาหุ่นยนต์กำจัดไข้เลือดออกเดงกีรุ่นต่อไป และว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยเปลี่ยนยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันได้นะคะ ในเวลานี้ทีมงานกำลังเดินหน้าพัฒนาหุ่นยนต์รุ่นใหม่อยู่ เพื่อให้สามารถพ่นยาฆ่าแมลงและไอน้ำได้ด้วยตัวเอง และเพื่อใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการระบุยุงที่เป็นพาหะของไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกเดงกีได้ นอกจากนั้น นักวิจัยยังวางแผนที่จะใช้หุ่นยนต์ทำการปล่อยยุงที่มีการควบคุมทางชีวภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงรุ่นต่อๆไป แพร่เชื้อไข้เลือดออกไปสู่มนุษย์ได้ด้วยค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ